สนับสนุนโดยค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ทีซีคลินิก และเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ จบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
สวัสดีครับช่วงนี้มีเพลงเพราะๆอีกหนึ่งเพลงนะครับที่มีนักร้องหน้าตาดี
มือกีตาร์หล่อ
มือเบสเล่นดีมากหล่อมาก
มือกลอง
น่ารัก
เพลงนี้นางเอกเซ็กซี่จะเซ็กซี่น่ารักขนาดไหนครับผมลองไปฟังดูครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่าสุดติ่งดวงใจ
ดวงใจ
อยากจะขอบนบานข้าแต่สารที่เคารพ ผมบังเอิญได้พบเจอกับคนครึ่งนางฟ้า ก็แค่มาตัวหนึ่งที่เห่าหอนด้วยใจมา ขอแค่เพียงสักคราให้ดอกฟ้ารุ่งมาที ก็ตัวผมเจียมตัวเลยกลัวกลัวและใจสั่น สบตาเขาทุกวันมันช่างเพลินและสุขี หากว่ามีฤทธาปาฏิหาริย์ชั่วโมงนี้ พร้อมยอมพลี ด้วยชีวิต รักจริงๆสุดติ่งดวงใจแอบกดไลค์ให้ทุกวันทักเธอลองทักไปจะดีไหม ช่างสดสวยและอ่อนหวานเนื้อใครใครเหมือนยาบำรุงจิตใจฉันดี ไม่ต้องการแค่นอนมองดาวก็กดว้าวไว้ทุกวันโดนให้เรารักกันหน่อยทีนี้ มันตกหลุมมันรุมเราช่วยผมทีไรหมดในคนคนนี้รักผมหน่อย ก็ตัวผมเจียมตัวเลยกลัวกลัวและใจสั่น สบตาเขาทุกวันมันช่างเพลินและสุขี หากว่ามีฤทธาปาฏิหาริย์ชั่วโมงนี้พร้อมยอมพลี ด้วยชีวิต รักจริงๆสุดติ่งดวงใจแอบกดไลค์ให้ทุกวันทักเธอลองทักไปจะดีไหม ช่างสุดสวยและอ่อนหวานเนื้อใครใครเหมือนยาบำรุงจิตใจฉันดี ไม่ต้องการแค่นอนมองดาวก็กดว้าวไว้ทุกวัน โดนนี่เรารักกันหน่อยทีนี้ มันตกหลุมมันรุมเราช่วยผมทีไรหมนในคนคนนี้รักผมหน่อยก็รักจริงๆสุดติ่งดวงใจแอบกดไลค์ทุกวันนะทักเธอลองทักไปจะดีไหมเนาะช่างสดสวยและอ่อนหวานเนื้อใครใครเหมือนยาบำรุงจิตใจฉันดี ไม่ต้องการแค่นอนมองดาวก็กดวางไว้ทุกวันนะโดนนี่เรารักกันหน่อยทีนี้ มันตกหลุมมันรุมเราช่วยผมทีไรหมนในคนคนนี้รักผมหน่อย ไรหมนในคนคนนี้รักผมหน่อย ก็ผมรอคอยเธอคนนี้มาเป็นแฟน รักจริงๆสุดติ่งดวงใจแอบกดไลค์ให้ทุกวันทักเธอลองทักไปจะดีไหม ช่างสุดสวยและอ่อนหวานเนื้อใครใครเหมือนยาบำรุงจิตใจฉันดี
วงซีดอาสยามสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคน
บสวัสดีด้วยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมป๊อกวงซีอาสยามนักร้องนำครับ
สวัสดีครับผมเป๊กวงซีดมือกีตาร์นะครับเรียกสั้นๆว่าเป๊กครับ
ถ้าเรียกยาวๆนี่
เป๊ก
เดี๋ยวก่อนนะอีกสองคนห้ามแพ้แล้วนะอีกสองคนห้ามแพ้นะฮะ
สวัสดีครับผมริมวงซีดมือกลองครับผม
เพิ่งนอนไหมเนี่ย
เล่นมาใหญ่แล้วไปไม่ถูกเลยสวัสดีครับโองซีดครับมือเบสครับ
ขอถามจุดเริ่มต้นก่อนว่ามารวมตัวกันได้ยังไง
ตอนแรกผมกับพี่เป๊กนี่คือบ้านอยู่ใกล้กัน แล้วก็เหมือนมีความฝันเหมือนกันว่าอยากเป็นศิลปินพี่เป๊กก็แบบรู้จักกับ พี่โอมือเบสแล้วก็มือเบสรู้จักกับมือกลองอีกทีนึง
รู้จักเป็น
เป็นทอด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 
แล้วเรารู้จักใครบ้างไหมเรา
ใครรู้จัก
แล้วแบบเพลงสุดติ่งอ่ะพี่มันมีแบบว่า อะไรคิดไม่ออก
ไม่คือต้องบอกว่าเนื้อหาเรื่องเพลงมันไปได้ยังไง
ก็คือแบบ เพลงนี้เอาจริงๆตอนแรกก็คือเหมือนเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งตอนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็แบบเหมือนผมแอบชอบสาวอเมซอนคนหนึ่งเพื่อนๆก็เลยแบบว่าเข้าไปขอเฟซขอเบอร์ขอไลน์ดูอะไรแบบนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วก็ ตัดสินใจก็คือไปซื้อ โกโก้แก้วหนึ่งแต่ว่าก็ไม่กล้าขอเบอร์ขอเฟซอะไรแต่ก็ได้ใกล้ๆกันก็โอเคแล้วตอนนั้นรู้สึกจริง
ๆแสดงว่า MV ที่เขาไปถ่ายนี่คือสถานการณ์จริง
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ในร้านกาแฟ
ใช่
สุดติ่งก็คือที่สุดใช่ไหมแบบมันสุดแล้วจริงๆอ่ะ
ของใจจริงๆ
ไม่แล้วอยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นวงซีดคะชื่อวง
ชื่อวงอ่ะ
การเล่นคอนเสิร์ตมันแบบแต่ละคนคือแบบมี character ของตัวเองแบบไม่อยู่นี่เหมือนมือเบสก็ เดินไปโน่นไปนี่บางครั้งเดินมายืนแทนที่ผมเลยนะผมนักร้องนำไม่มีที่ยืนเลย
โดนแย่งซีนเลยอย่างนี้เลย
แย่งซีนไม่กลับที่เองด้วย
เพราะอะไรถึงเดินฮะโดนดีดหรือว่ายังไง
โอ้อันนี้ไม่เล่นเลย
แล้วกลองนะถือกลองมาตีหน้าเวที
ไม่กองไปไม่ได้ครับ
คืออย่างนี้ครับคือที่เขาได้วิ่งแบบนี้ครับเพราะว่าก่อนขึ้นเวทีครับเขาจะเอาแบบยำอะไรแบบนี้ครับไปกินในมันแพ้
ไอ้ยำที่ยำวุ้นเส้น
อยู่สักพักนึงเริ่มปวดท้องไง
อย่าให้เห็นว่ามีมีดจะเถียงนะ
โอ้โห
ไม่ซอยหอมซอยหอมซอยหอม
ใช่จากความจี๊ดจ๊าดอะไรพวกนี้นะครับ ซีดนี้น่าจะดีสุดแล้วสำหรับพวกเรา
ก็เลยเหมือนเป็นความหมายที่สื่อถึงวงเรามากที่สุดเลยว่าจี๊ดที่สุดซีดที่สุดมันที่สุดเด็ดที่สุดอะไรแบบนี้นั่นเองทีนี้อย่างเพลงที่ปล่อยออกมานี่คือเป็นเพลงล่าสุดเลยหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีซิงเกิลอะไรออกมาอีกไหมฮะ
ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนมาอยู่ช่วงแรกเรามาอยู่ช่วงโควิดเลยอยากบอก มีเพลงซิงก็ชื่อเพลงว่าของฟรี
ครับ
ของฟรีเพลงนี้ก็คือแบบเกี่ยวกับเรื่องราวของมีคนที่มีแฟนอยู่แล้วและแอบคบชู้แบบมีคบมือที่สามอะไรแบบนี้
แรงมาเลยเพลงแรก
เอาเพลงนี้ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมร้องให้ฟังหน่อย
ของฟรีใครใครก็อยากเอาฉันก็พอ รู้อีกคนก็คงไม่ดูว่ามีใครอยู่ไหมแค่ถูกใจมันก็พอช่างมันไม่สนใจต้องเติบโตมาแบบไหนถึงเป็นคนแบบนี้
ค่ะกีตาร์โซโล่เลยค่ะกีตาร์โซโล่เลยค่ะ
โอ้คุณนะทำแบบนี้
หลังจากที่ปล่อยไอ้สุดติ่งในดวงใจเนี่ยกระแสเป็นไงบ้างคะ
กระแสดีครับกระแสดีก็อาทิตย์แรกก็200,000
ครับใช่ครับ
250,000 ครับ
อาทิตย์แรกนะ
กระแสดี
กระแสดี
ผมว่าตอนนี้โอ้โหคนพูดถึงเพลงนี้กันเยอะแยะมากมายเลยและในอนาคตอาจจะมีซิงเกิลใหม่ให้ได้ติดตามกันอีกไหม
น่าจะมีครับมีเรื่อยๆครับ
ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันสำหรับซิงเกิลใหม่แน่นอนว่าฝากแฟนคลับทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามกันด้วย
ครับผม
ช่องทางฮะช่องทางกันหน่อยดีกว่า
ช่องทาง YouTube นะครับก็มีช่องอาสยามมิวสิกนะครับช่องหลักเลยแล้วก็เหมือนช่อง แฟนเพจ cover อะไรของวงซีก็มีช่องซีด Channel แล้วก็แฟนเพจวงซีดอาสยามนะครับ
ครับผมช่องทางส่วนตัวล่ะช่องทางส่วนตัว
ส่วนตัวผมก็ Facebook ป๊อกวงซีดอาสยามนะครับ
แป๊กวงซีดอาสยาม
เดี๋ยวให้ผมก่อนดิ ผมยังหลายช่องทางเลย
ถือไม้ไม่แบ่งเพื่อนด้วย นั่งเหงาเลย
แล้วถืออยู่คนเดียว
Facebook ป๊อกวงซีดอาสยามแล้วก็แฟนเพจป๊อกซีดอาสยามแล้วก็มี TikTok ด้วยป๊อกกี้อาสยาม
ผมนะครับ 08462
แจกเบอร์ มาขายตรงเลยดีกว่า
ก็คือเป๊กวงซีดทุกช่องทางเลยครับ
ครับผมติดตามกันได้นะฮะที่เหลือแล้วฮะยังไม่หลับใช่ไหมฮะยังไม่หลับ
โอ้ยหนูดีใจจังหนูได้ยินเสียงพี่เขาแล้ว
นี่ผมว่า คนนี้ฮาสุด
ใช่ครับ
นิ่งสุดนี่ซ่อนสุดเลยนะ
แค่เขานั่งเฉย
ใช่
ฮาผมฮาอะไรบอกต้อง
อย่าแซวเดี๋ยวพูดไม่ออกอย่าแซวช่องทางส่วนตัวช่องทางส่วนตัวฝากนิดนึง
Facebook ริมวงซีดอาสยามครับ
เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเนี่ยทำจนหงายท้องหงายไส้
ต่อเล่นโคตรยาก
นั่งเหมือนนั่งเป็นที่ยังไงไม่รู้
ใช่ ฝากเพจแล้วโองซีดอาสยามแล้วก็ Facebook โองซีดอาสยามครับ
ครับ
ชอบ
เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนที่นั่งแน่นอน ไม่นั่งต่อเด็ดขาดเดี๋ยวเล่นไม่ถูกเดี๋ยวเล่นต่อไม่ถูกนะฮะวันนี้โหพูดคุยกันสนุกสนานมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าซิงเกิลหน้าออกมาอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเชิญมาพูดคุยกันต่อแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะยอมมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นขอบคุณด้วยนะฮะวงซีดนะครับ
ครับ
เอาละครับส่วนตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ายังมีเพลงเพราะเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยครับ
ครับ